ฮ่าฮ่า สบายกันดีไหมครับ สวัสดีครับแม่สาวน้อย พบกันอีกแล้วนะครับกับกระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง หรือที่รู้จักกันในนามซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยเจ้าของ YouTube Account ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะครับ ดวงรายสัปดาห์นะครับสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นสัปดาห์ที่สำคัญมาก เพราะว่าดาวใหญ่ถึง2ดวงนะครับกำลังจะย้ายราศี ขณะที่ท่านกำลังฟังคำพยากรณ์ของซินแสหมิงวันนี้ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 12 กรกฎาคม ซึ่งเดี๋ยวประมาณ 4 ทุ่ม ดาวเสาร์จะย้ายราศีจากราศีมังกรไปอยู่ที่ราศีธนูเป็นการย้ายถอยหลัง แล้วถัดไปอีกไม่กี่วันนะครับ ก็คือวันศุกร์ที่ 17 กรกฎาคม ดาวพฤหัสหรือจูปิเตอร์ก็จะย้ายราศีจากมังกรไปธนูอีกเช่นกัน ตามดาวเสาร์ไปเลยนะครับ ในเวลาประมาณ 3 ทุ่มตรง ผมถึงบอกว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการเปลี่ยนแปลงจริงๆ เพราะว่า ดาวจะย้ายใหญ่ๆถึง2ดวง และเป็นดาวใหญ่ระดับ Godfather ทั้งสิ้น นั่นก็คือดาวเสาร์ Saturn และดาวพฤหัสจูปิเตอร์นั่นเอง และในอาทิตย์หน้านี้ทั้ง 12 ลัคนาราศีจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือตั้งแต่วันจันทร์ที่ 13 กรกฎาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 19 สัปดาห์หน้านี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้น เป็นสัปดาห์แห่งความสำเร็จนะครับในเรื่องของการงาน เป็นสัปดาห์ที่คุณมีโอกาสจะมีชื่อเสียงนะครับ แต่งานจะเยอะมากในช่วงสัปดาห์นี้ ถือว่ามีภาระหลายอย่างที่ชาวลัคนาธนูต้องเคลียร์นะครับในเรื่องของการงาน ล้วนแล้วแต่เป็นอะไรที่ต้องทุ่มเทให้กับมันทั้งสิ้น จันทร์ที่ 13 อังคารที่ 14 นะครับเป็น2วันที่งานจะมีความสำเร็จดี พุธที่ 15 ระวังเรื่องการใช้จ่ายในเรื่องเงินเงินทองทอง นะครับพุธที่ 15 ระวังเรื่องการใช้จ่ายในเรื่องของเงินเงินทองทอง พฤหัสที่ 16 ศุกร์ที่ 17 แฮปปี้ช่วงนั้นติดต่ออะไรก็จะได้รับความสำเร็จ เสาร์ที่ 18 ให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจา วันอาทิตย์ที่ 19 ชาวลัคนาธนูน่าจะมีข่าวดีบางอย่างในเรื่องของงาน จึงเป็นบทสรุปนะครับตรงนี้ว่าดาวเสาร์และดาวพฤหัสนั้นนะครับได้ย้ายเข้ามาทับลัคนาธนูเป็นที่เรียบร้อย ตั้งแต่วันนี้วันที่ผมกำลัง อัดคลิปพยากรณ์ให้ท่านอยู่เนี่ยช่วงนี้แหละ 4 ทุ่มกว่าๆนี่แหละ <laughs> แล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือวันที่ 17นะครับผมได้บอกไปแล้ว 17 มีนานะครับ โทษ 17 กรกฎาคมไอ้บ้า17 กรกฎาคมนะครับประมาณ 3 ทุ่มนะดาวพฤหัสก็ย้ายมาอยู่กับดาวเสาร์ที่ธนูโอทีนี้แหละ ส่งผลดีให้กับชาวลัคนาธนูนานาประการทั้งในเรื่องของการงานการติดต่อเจรจาต่างๆซึ่งล้วนแล้วแต่ทำให้คุณนั้นมีความแฮปปี้ทั้งสิ้น นะครับก็จะมีวันพุธนะครับที่ต้องระมัดระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการเงินการทองส่วนในเรื่องของการงานนั้นต้องบอกว่าชาวธนูนั้นจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงชื่อเสียงจะเป็นที่รู้จักหรือว่าผลงานของคุณนั้นมันทำให้คุณนั้นเป็นที่รู้จักกับผู้คนมากยิ่งขึ้นจริงๆแล้วภาพรวมๆเรื่องการเงินสัปดาห์หน้านี้ถือเป็นสัปดาห์ที่ดีนะครับจะมีแค่แต่วันพุธที่คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงิน วันพุธวันเดียวที่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงิน วันศุกร์อาจจะมีการเดินทางช่วงสั้นๆก็เป็นไปได้สำหรับชาวลัคนาราศี ธนู นะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีธนูเอาไว้จะบอกตรงนี้ว่าในสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่เอื้อ ช่องทางและผลประโยชน์ในเรื่องของงานอย่างมากจับตาดูให้ดีครับถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครบางคนที่มีคุณวุฒิหรือวัยวุฒิหรือเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเหมือนกันชักจูงชักชวนคุณให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งถือว่างานนี้เป็นโปรเจกต์ที่ดีแล้วก็จะได้ทำต่อไปและ happy รับทรัพย์ได้เงินในอนาคตขอให้โชคดีครับส่วนเรื่องความรักนะก็ happy ตลอดทั้งสัปดาห์ครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วนะครับความสัมพันธ์ก็ดำเนินไปในทิศทางที่ดีคนโสดนะครับเนื้อหอมทีเดียวในสัปดาห์หน้านี้ขอให้โชคดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล